สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดจัดโครงการผู้ว่าพาไปยามภายใต้กิจกรรมนวัตกรรมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าหนองคายทางเลือกใหม่เกษตรกร ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลปะโค อำเภอเมืองหนองคาย เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกับสำนักงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดหนองคาย ได้จัดโครงการผู้ว่าพาไปยามครั้งที่ สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้กิจกรรมนวัตกรรมการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้า หนองคายทางเลือกใหม่เกษตรกร โดยมีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้มอบหมายให้นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดงาน มีนายเดชมนตรีผิวเหลืองปลัดอาวุโสอำเภอเมืองหนองคายกล่าวต้อนรับ นายอำไพประเสริฐสัง เกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายกล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของโครงการ และนายสุทัศน์เผือกจีนประมงจังหวัดหนองคายกล่าวรายงานถึงประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างการรับรู้สื่อสารนโยบายสำคัญของกระทรวงให้กับทุกภาคส่วน เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้รับทราบอย่างรวดเร็วถูกต้องและทันเหตุการณ์ จึงได้จัดทำโครงการผู้ว่าพาไปยาม โดยได้เชิญผู้บริหารระดับจังหวัดนำคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมโครงการกิจกรรมเด่นของหน่วยงานในสังกัด หรือแปลงเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จ เพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานผ่านทางสื่อโทรทัศน์และสื่อต่างๆ ส่งผลให้กิจกรรมด้านการเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น ปัจจุบันจังหวัดหนองคายมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านประมงจำนวน แปดพันเก้าร้อยสอง ราย เกษตรกรที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ปลานิลกระชังจำนวน หนึ่งร้อยห้า ราย ประมงอินทรีย์ ยี่สิบ ราย ผลิตภัณฑ์มวลรวมด้านการประมง เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทต่อปี นอกจากการเลี้ยงปลานิลกระชังแล้ว ยังมีการเลี้ยงปลาดุก ซึ่งเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดหนองคาย ผู้บริโภคนิยมรับประทานอย่างแพร่หลาย สามารถประกอบอาหารได้หลายชนิด โดยเกษตรกรได้ให้ความนิยมและสนใจเลี้ยงทั้งในบ่อดินและในกระชัง อีกทั้งยังนำนวัตกรรมเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบมาร่วมกับการใช้จุลินทรีย์ไบโอฟลอตมาใช้ในการบำบัดน้ำ ทำให้มีคุณภาพที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สามารถนำของเสียจากการเลี้ยงปลากลับมาใช้ใหม่ ไม่ทิ้งของเสียออกภายนอกฟาร์ม ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะและสารเคมีตลอดการเลี้ยง
ขายตัวละบาท เป็นรุ่นรุ่นนี้หนึ่งบาทรุ่นนี้สองบาท
ครับครับ
แล้ว
นี่มีรูอยู่ตรงนี้ค่ะ